เรียน
เปลี่ยน
เฮ้ยเปลี่ยนด้วย
โดนเรียบร้อย
มาว่ะสองแต้ม
จะหูจะเกินไปแล้วนะ
ฮัลโหลนิดเดียวตีเปลี่ยน
เปลี่ยน
มาว่ะ
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ พี่หลอกไม่ตี
ทำได้
เออลากแก่นมากินเฉย
ได้ไหมพี่ดอกช็อตนี้ได้ไหม
แข่งกับบังด้วย
ได้เหรอ
ลูกข้างลูกข้าง
จับตาด้วย จับตาเลย
เอาคัดเหลี่ยมคัดเหลี่ยม
ฝั่งนู้นเป็นลูกใครอ่ะ
พี่ดอกครับ
นิดเดียว
ไม่ไป ไม่ได้พี่ดาวมาพี่ดาวมายิงเลยใกล้ๆให้หน่อย ยิงแม่พี่ดาวดูเลย
อาตีเปลี่ยน
เอาพี่เรียกผมตีได้แล้ว
จะตีไงพี่ป๋อง
แล้วมันจะถอดอะไรขนาดนั้น
พี่ป๋องจะตียังไง
เปลี่ยน
เปลี่ยนจริงว่ะ
มาว่ะ
ใจพี่ดูพี่ป๋องจะตียังไง
โอ้โหนี่หนูหนูกลับ แอล เอ ดีกว่าค่ะ
เอาไหมฮะในหลังรถ
กลับ แอล เอ ดีกว่าค่ะ
โอ้ อันนี้เดียวครับยังวิ่งตามแก่นอยู่ครับ
เป่าแขน
โอ้โหเล่นแต่ละคน เปลี่ยน
เปลี่ยน สวยจัด
ตีพี่ตี ตีเปลี่ยนพี่เปลี่ยน พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยน
อาตีเปลี่ยนครับ
สิ่งนี้คืออ๋อ ชามะนาวใช่ไหมครับ
โอ้
มาว่ะ
มาว่ะมาว่ะ
เสียงเพราะแต่ไม่ อันนี้หนูโดนไหมคะ โดนไปเหลืองอีกแล้ว
โอ้โห
มาว่ะ
มาว่ะ
แอล เอ มาจาก แอล เอ
แอล เอ
ทำไมโหดจัง แอล เอ หนาวมาก
เอตำปูปลา
โอ้ยผิด
อุ้ย
เกือบ
เราเอาลูกตัวเองออก เอ้ย
สวยโอ้โหสุดยอด
เดีย รอด
เจ๊ โอ้
ได้
แต่ละคน
เพราะเหลี่ยมมันไปตรง
จริงเทพจริง
ลงแข่งก็ยังแพ้
สวย
อุ้ย
ไม่ว่า เออ
เอ้า ลูกพัดมันเป็นอะไรของมันเนี่ย
อ่าได้หนึ่งแต้มอยู่ครับหนึ่งแต้ม อีกสอง
ลูกพี่เติร์กเหรอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
สองแต้มครับ
โอ้โหสองแต้ม
แต้ม
โอเค